เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางฐิติกาญจน์ ทำสุนา ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ประวัติด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้ดิฉันขอนำเสนอที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำประเด็นท้าทายครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอเล่าถึงบริบทของสถานศึกษาค่ะ โรงเรียนบ้านบก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 120 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คนค่ะ โรงเรียนบ้านบกมีเขตบริการ 2 หมู่บ้าน จากการลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนและทำการสำรวจ พบว่า นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้อง ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรและรับจ้าง หาเช้ากินค่ำ ทำให้นักเรียนได้รับการเอาใจใส่เรื่องการเรียนค่อนข้างน้อย และปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลต่อนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ สังเกตได้จากนักเรียนขาดความกระตือรือร้นที่จะเรียนหนังสือ นักเรียนอยู่กับโทรศัพท์ และใช้โทรศัพท์ในการเล่นเกมมากจนเกินไป เมื่อเข้าเรียนหนังสือมีพฤติกรรมง่วงนอน ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง ยิ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษด้วยแล้ว นักเรียนยิ่งไม่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควร และรู้สึกเบื่อในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ดิฉันจึงนำปัญหานี้เข้าสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมมือกับผู้บริหารและคณะครู ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจและเพลิดเพลินไปกับการเรียน จากการเข้าร่วม PLC ครั้งนี้ ดิฉันจะจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพ ในการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ในห้องเรียน ทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และมีส่วนร่วมของนักเรียน ช่วยให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ได้กับประสบการณ์จริงของผู้เรียนค่ะ ซึ่งการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษานั้น ไม่เพียงแต่เน้นความรู้คำศัพท์และไวยากรณ์เท่านั้น แต่ยังควรมุ่งเน้นที่จะพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร และการเข้าใจภาษา ในบริบทจริง เพื่อเพิ่มความสนุกและการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนอีกด้วยค่ะ ดิฉันจึงเลือกใช้รูปแบบการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ 5E ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีความหมาย และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน โดยใช้แนวทางนี้ในการสอนเรื่อง Where is the library? สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สามารถเสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ได้ตามลำดับดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 การกระตุ้นความสนใจ เริ่มต้นการกระตุ้นความสนใจของนักเรียน โดยการเล่นเกมคำศัพท์ และการสร้างสถานการณ์ เพื่อทบทวนเกี่ยวกับคำบุพบทของสถานที่ ให้นักเรียนแสดงความคิดและพูดคุยเกี่ยวกับสถานที่ในโรงเรียน เพื่อให้พวกเขารู้สึกสนใจอยากเรียนอยากรู้ และเชื่อมโยงเกี่ยวกับหัวข้อที่จะเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การสำรวจและค้นหา ให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม โดยนักเรียนดูบทสนทนาที่เกี่ยวกับสถานที่ในโรงเรียน ขั้นตอนนี้นักเรียนจะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ และใช้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการบรรยายสถานที่ในโรงเรียน เช่น Where is the library? It's on the second floor of building 3 กระบวนการนี้ช่วยให้พวกเขาได้ฝึกการอ่านและเรียนรู้ความหมายของบริบทด้านข้างค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การอธิบาย ให้นักเรียนอธิบายสถานที่ที่พวกเขาสำรวจ และพูดคุยเกี่ยวกับตำแหน่งของสถานที่เหล่านั้น เช่น ถามว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหน โดยใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH question ว่า Where is the จุดๆๆตามด้วยสถานที่ที่ต้องการ และเมื่อตอบคำถามจะต้องใช้คำบุพบทสถานที่ในการตอบคำถาม เช่น The classroom is next to the library. การอธิบายนี้ช่วยให้นักเรียนฝึกการใช้ประโยคภาษาอังกฤษในการสื่อสาร การถามตอบ และการเสริมสร้างความเข้าใจในภาษาค่ะ ขั้นตอนที่ 4 การขยายความ เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเชื่อมโยงข้อมูลที่เรียนรู้กับประสบการณ์จริง เช่น การเขียนประโยคที่เกี่ยวกับการบอกตำแหน่งของสถานที่ในโรงเรียน หรือการสร้างแผนที่เมืองของพวกเขาเอง และบรรยายสถานที่สำคัญ นักเรียนจะได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในรูปแบบที่หลากหลายค่ะ ขั้นตอนที่ 5 การประเมินผล ทำการทดสอบความเข้าใจของนักเรียน โดยการให้พวกเขานำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ในโรงเรียนของตน หรือทำแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้อง เช่น การจับคู่คำศัพท์กับภาพสถานที่ หรือการตอบคำถามเกี่ยวกับตำแหน่งของสถานที่ในโรงเรียน หลังจากจบการนำเสนอ นักเรียนจะได้รับคำชมเชย และข้อเสนอแนะจากคุณครูทันที เพื่อปรับปรุงทักษะการใช้ภาษาในครั้งต่อไปค่ะ นอกจากนี้ในขณะที่นักเรียนทำได้ หนูทำได้ คุณครูก็จะเสริมแรงบวก โดยการพูดชมเชย ยกนิ้วให้ เพื่อเป็นการเสริมแรงบวก ช่วยให้ผู้เรียนมีกำลังใจ และสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่รับชมที่มาและแรงบันดาลใจในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ